แน่นอนนะครับนี่คือคุณต้นสวัสดีต้นครับผม
สวัสดีครับนี่เขายังย่างไก่ไม่เสร็จกันอีกครับผม
ซับเหงื่อสักนิดนึงนะคะ
ถูกต้องนี่
มีดอกไม้มารอด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอด
นะครับผม
นี่นะครับอุ้ยเขียนอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ที่ผมเห็นอยู่หลังเวทีแล้วก็เอามา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ของใหม่ล่าสุดนะครับแน่นอนนะครับต้นร้องไปทั้งหมด3เพลงนะครับ
ของใหม่ของใหม่ สามเพลง
ค่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างกับแฟนคลับที่นั่งอยู่ข้างหน้า
ครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นเพราะไฟมันส่องหน้านะครับผม
อ่าฮะ
ค่ะ
ถึงตาจะมืดแต่ว่าข้างล่างมันผมพอมีแสงไฟอยู่เพราะว่าไฟสว่าง
นั่นไง
ไฟ
ข้างหน้า
อยู่ด้านนี้
อ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับต้นเชิญฮะ
ขอบคุณครับหลายคนวันนี้เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยนะฮะตามมาจากกรุงเทพแล้วก็ขอบคุณมากชาวเชียงใหม่ทุกคนเลยดีใจมากที่ได้ปิ๊กบ้านเฮานะครับรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้กลับมาที่นี่แล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับทุกคนที่นี่ฟังครับผม
ครับ นะ ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยากเชิญชวนนะครับต้นเนี่ยร่วมกันทำบุญให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านกิ่วเสือด้วย
ใช่แล้ว
บ้านกิ่วเสือนะฮะ
ใช่ที่เสมิงรู้จักป่ะรู้จักเสมิงไหม
ค่ะ
อุ้ย บาย ครับผม
อ้าวโอเคอย่างนี้
คือหลังเตรียมมันก่อนนะหลังเตรียมมันนิดนึง
อ่ะ
ค่ะ
ของที่จะ
ของ
เอ้ยของ
ประมูล ของ
อยู่ไหน
นี่
วันนี้ครับเป็นทิชชู่นะครับผม
ครับผมยอดบริจาคคงสูงปี๊ดเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ใช่นะฮะอันนี้ก็ดูซกมก่ไป
นี ของ
ต้องปรึกษากันสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าข่าวว่าของอยู่บ้านต้นนะคะใครประมูลได้ตามไป
แป๊บหนึ่ง
ของอยู่บ้าน
แป๊บเดียว
เอาที่บ้าน
ผมแป๊บ
นะครับ
ต้น
นึงครับ
จากนี้ไกลไหมครับบ้านต้น
ประมาณ28 กิโลครับผม
28 กิโลเอาพวกเราก็หาอะไรกินก่อนนะครับส้มตำนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เอง
บอกได้ไหมไปก่อนให้มันตื่นเต้นว่าสิ่งที่เอาประมูลวันนี้คืออะไรครับ
มันคือสิ่งของอ่ะ
ครับผม ไม่น่าถามเลยนะผมถามปุ๊บผมดูโง่มาทันใดเลยนะครับต้นนะฮะ
มีคนบอกว่าโอ๊ยจะบอกทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ไอ้อย่างนี้มันผูกพันกับต้นยังไงดีกว่าสิ่งของชิ้นนี้
มันเป็นช่วงที่ช่วงนี้อากาศร้อน
ครับ
ร้อนหรือเปล่าเนี่ยโลกมันร้อนขึ้น
อ่าฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชียงใหม่ช่วงนี้ฝนตกด้วย
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ผมเลยเตรียมสิ่งที่สามารถกันได้ทั้งร้อนกันได้ทั้งฝน
ถูกต้อง
ค่ะ
นั่นก็คืออะไรครับ
สมุดนั่นเองนะครับ
ถุงมือครับผม
กันไว้บังแดดได้
หมวก
เป็นหมวกเหรอ
เป็นหมวกครับ
มาแล้วนี่ไงพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย โอ้โห ด้านหน้าเขียนว่าลูปด้วยนะฮะ
เลิฟครับผม
Love
อ๋อ
แหมจะพกไปไหนนะฮะ อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับที่
ครับ
ค่ะ
สั่งตรงมาจากลอนดอนนะครับผม
ลอนดอนเลยเหรอครับ
โอ้โห
จริงเหรอครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่ว่าใบนี้ใส่บ่อยไหมต้องบอกแฟนคลับก่อนว่าใส่บ่อย
มันไม่ใช่ยี่ห้อธรรมดามันเป็นยี่ห้อบิลบอง
โอ้โห
โอ้
ผมไม่ได้โกหกนะไม่พูดจริงนะเนี่ย
เอาจริงๆนี่ของ
ผมถือมันอาจจะดูเหมือน199แต่ว่า จริงๆมันคือบิลบองนะฮะ
แล้วไงอีกแล้วไง
ค่ะ
เราไม่ได้มาหลอกมาลวงกันวันนี้นะฮะ
อีก ครับผมใส่บ่อยมากน้อยแค่ไหนครับต้นใบนี้
ก็ดูก็รู้ครับว่าผมใส่บ่อยมากพี่
ดู
ดูขี้ไคล
ดูดิฮะ
โอ้โห
เกลือๆนิดนึงนะคะด้านใน
ไม่น่าเชื่อข้างในยังไม่เคยเหมือนสัมผัสเหงื่อมาก่อน
จริงๆ มีอะไรเขาเรียกว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
นั่นไง
แต่ว่า
ค่ะ
มีโอกาสเหมาะๆแล้วค่อยเอาออกมาให้ได้ยนโฉมกัน
อ่
ครับผม
รู้สึกสีข้างมันแสบเหลือเกิน
า อ่ะ
อันอย่างนี้
นะ
จะเริ่มต้นประมูลที่ราคาเท่าไหร่ดีครับต้น
ผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมเป็นคนสุดท้ายนะทั้งทีนะครับ
ครับผมถูกต้อง
ค่ะ
ผมฉะนั้น มันต้องราคาไม่ธรรมดานะฮะ
แน่นอนฮะ
หลายคนวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ประมูลครับกระเป๋าใครยังตุงอยู่ไหมครับ
นี่นี่ก็เป็น
ค่ะ
กระเป๋าก็ยังเหรียญแน่น
ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โห
อยู่ไหมฮะ
ทั้งแถบเลยนะครับต้น
ข้างหน้านะครับผมวันนี้ ผมจะเริ่มต้นที่ราคาถูกๆก่อน
ครับผม
ค่ะ
บอกก่อนเพราะว่า
อ่ะ
ชาวเชียงใหม่ผมรู้ว่าใจยังไม่ค่อยปั้มเท่าไหร่
จริงเหรอ
ได้ได้
ยังค่อยๆแบบทีละเล็กทีละน้อยเป็นพวกเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อ่า
สรุปสุดท้ายแล้วก็จะปั้มเหมือนเดิม
ผมล้อเล่นนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับชาวเชียงใหม่เขาถึงไหนถึงกันอยู่แล้ว
อ่ะว่าไปตอนเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่เอามาบอกก่อน
จาก
ค่ะ
10,000
10,000 บาท นี่พูดจริงใช่ไหม
เวอร์เวอร์
นี่พูดจริงใช่ไหม
เล่นจะบ้า
เอาสิ
เริ่มต้นที่100
100 บาท
100 บาท
อ้าวไม่เอา 100มันดูผ่อนไปมันดู
ครับผม
ได้ได้ต้นเสีย
มันเดี๋ยวบิลบองเขาฟ้องเอา เขาต้องแพงกว่านั้น1,000 บาทแล้วกัน
1,000 บาทสำหรับหมวกใบนี้ของต้นวันธงชัยมีใครให้มากกว่านี้ผมลงไปด้านล่างเวทีพี่
1,000 บาท
เริ่ม 1,000 บาทค่ะ
ยกมือเลยครับเท่าไหร่พี่
เนื่องจากในเวลานี้ฝนกำลังตกลงมา
ต้องใส่ไว้
และผม
ทางนี้ 2,000 บาทครับพี่ทางนี้ 2,000 บาท
นิดนึง 2,000 แล้วค่ะด้านนี้นะคะไป
และผมก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วนะครับวันนี้เรามานับแบบว่า
ครับผม
high speed กันดีกว่าถือว่าใครที่มา
อ่ะ
ทางนี้
เร็ว
3,000บาทแล้วครับ
ไปเร็ว 3,000 บาทครับ 1 2
3,000 บาท ทางนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
4,000 1
4,000 บาทครับผม
4,000 แล้วอ่ะ
2 1 2 2 ครึ่งเห็นไหมฮะ
ต้นใจเย็นต้นใจเย็น
อ้าวเหรอ
ครับผมใจเย็นใจเย็นข้างล่างพี่ๆเขาตังค์เยอะนะครับ
เฮ้ยพี่
ใส่ไว้ให้ติดมือนิดนึง
4,000 บาทใครมากกว่า 4,000 บาททางนี้
ต้อง รู้ตัว
5,000
5,000 บาท
5,000 บาท
แล้ว
ครับ
5,000 บาท 1 2 5,000 บาท 1
เท่าไหร่คะ
6,000
6,000 ค่ะ
6,000 6,000 1 6,000 7,000
7,000
7,000 ไปแล้ว
1 2 2 ครึ่ง
ด้านหลังมีไหมเอ่ย
2
มีไหมครับ
2กับ 3 2กับ3
เอาไหม
2กับ3 มีไหมฮะมีไหมฮะ
ครับผม ตรงนี้เขากำลังดูกระเป๋าตังค์กันอยู่ครับผม
ผมว่า เท่าไหร่ผมว่า
9,999 บาท 9,999 บาทมาแล้ว
9,999 นะครับผม 9,999 บาทครั้งที่
ทางนี้ว่าไงครับ
1 9,999 ครั้งที่2เอาข้างหลัง
ด้านนี้ว่าไง
ข้างหลังไม่มีสู้เลยเหรอครับ
ครับผม
มีแต่ลุกหนีฮะ
ข้างหลังมีไหมอ่ะ
ข้างหลังหมดไปตั้งแต่ปั๊มเมื่อกี้แล้วครับ
หมดไปแล้วผมว่าหมดไปแล้ว1,000แล้ว
อ่ะ 9,999 บาทครั้งที่1
1 9,999พี่ต้นเลยครับ
ค่ะ
มีไหมครับ
อย่าบอกว่า 10,000 นะทุเรศมากเลยนะ
มีไหมครับ
ฮะ
มีใครให้มากกว่า
เท่าไหร่คะ
โอ้โห
12,000
12,000 บาท
อ๋อ
ตอนว่าไงครับยอดนี้โอเคยัง
ของพี่นัทนี่เข้ามาแรงจริงเลยเนี่ย สู้ไม่ไหวเลยจริง
ตอนนี้ 12,000 บาทครับแฟนคลับที่
1 2
อ้าว
ถือป้ายไฟครับด้านหลังเขาเป็นแฟนคลับพี่นัทเขาให้ 12,000
อันนี้เข้ามาแนวแบบว่ากดไลค์อย่างเดียว
ยอมไหมอ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะตัวเอง
นะ
15,000 บาท
ว้าวว้าวว้าว
15,000 บาท 15,000 บาทครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3หมดเวลาครับผม
ได้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
ฮะ
ยังสิยังสิ
15,000 บาท
โอ้ย
19,999 บาท มีไหมครับ
ยังไม่จบเท่านี้มีอีกไหม
เอาละ
19,999 บาท
ฝั่งนี้ว่าไงคะ
ฝั่งนี้ถึงกระสายหน้าบอก
เงียบแล้วครับเงียบแล้วครับเก็บแล้วครับตอนนี้
ขอ จะดมให้นิดนึง
ผมดูจากสายตาแล้วพี่
ครับ
ผมดูจากสายตาแล้วเขาคงหมดแล้วล่ะ เขาคงหมดไปตั้งแต่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ต้อนนับเลยยอดนี้
10,000 บาทแล้ว
19,999 บาท
19,999 บาทครับ1 2 3ครับพอครับขาย
เย้
โอเคง่ายๆกันแบบนี้แหละมันๆเชิญพี่บนเวทีเลยครับทางไหนทางนี้ทางนี้ทาง
นี่ฮะ เรา
ด้าน
นี้ทางนี้
ยอมมา
นี้ด้านนี้
ครับผมพี่เตรียมแบงค์มาเลยนะครับเดี๋ยวหยอดกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ
เหนื่อยๆนะครับ โอ้โห
เป็นไงครับต้นยอดนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเลยเนี่ยผมกะไว้สักแค่10,000
ครับ อ่าฮะ
เดียว
ค่ะ
และผมกับแฟนคลับจะบริจาครวมกันอีก 10,000 ต่างหาก
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าวันนี้ในเมื่อทุกคนก็มาโปะให้ผมในส่วนที่เหลือแล้ว
ครับ ครับ
อ่ะ
ผมก็คงไม่ต้องออกอะไรแล้วล่ะ
นะครับก็ดูน่ารักดีนะครับ
นะ
ค่ะ
สำหรับแนวความคิดของต้น
ก็ถือเป็นแบบว่า 10,000จริงๆครับเราคุยกันแล้ว
ครับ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 
นะว่าวันนี้มาช่วยกันทำบุญนะก็ขอบคุณทุกคนมากจริงที่ร่วมกันทำบุญวันนี้นะฮะ
ถูกต้อง จ้า
ค่ะ
หมวกนี่คือใครจะไปตัดส่วนไหนครับผมก็เลือกเอาตัดแบ่งเอานะครับ
ช่วยกันช่วยรับก่อนรับก่อนรับถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพ
ค่ะ รับก่อนรับก่อนถ่ายภาพก่อน
นี่ เห็นไหมครับ ร่วมกันทำบุญวันนี้นะครับแต่ละคนหน้าตาจะอิ่มเอมนะครับยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับผมขอบคุณมากครับ
19,999 บาทพี่หยอดทีละใบทีละใบ
อย่าทีละใบนะคะเราจะช่วยกัน
ทีละใบ
โอ้ทีละใบเลยเหรอพี่ผม
นับ
พี่ลองคลี่ให้ดูคลี่
ว่าพรุ่งนี้แหละ
โอ้โอ้โอ้
ให้ดูก่อนช่วยกันนับก่อนเพราะว่าทางบ้านสื่อมวลชนจะได้เห็นด้วย
จริงๆแล้วหลายๆคน
ใช
ครับผม
อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นเงินเยอะหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
่
ครับผม
บางคนอาจจะดูเฮ้ยมันเวอร์หรือเปล่าจริงๆแล้วคือ
ค่ะ
10,000 บาทเนี่ยผมว่ามันน้อยมากถ้าเทียบกับน้องๆนะครับ
ครับผม เนี่ยสิครับต้องลองดูหน้ากล่องฮะน้องน่า
ใช่
โอ้โหสงสารมากจริง
สงสาร เห็นไหมครับ
นี่ใครไปบิวให้น้องเข้ามาถ่ายรูปอย่างนี้นะ
ครับผมดูแววตาเขาอยากได้โซ่จักรยานใหม่มากเลยทีเดียวนะฮะ
อันนี้มาจาก inner ไม่ใช่ครับผม จริงๆแล้วผมเคยไปโรงเรียนพวกนี้ฮะ
ครับผม
ค่ะ
ไกลๆกันดารกันดารแถวๆพวกอมก๋อยอะไรเงี้ยครับ
แล้วปรากฏว่า
ไปแจกผ้าห่มคือน้องๆเขาน่าสงสารมากจริงคือเขาไม่มีจริงๆเวลาเราให้เสื้อเข้าไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่ามันคือยี่ห้ออะไรเขาไม่รู้หรอกว่ามันแพงหรือเปล่า
ใช่ครับ แพงแค่ไหน
เราแค่ต้องการใส่เพื่อแบบต้องการความอบอุ่นเท่านั้น
ถูกต้อง
แล้ววันนี้ก็คือเหมือนให้ทุกคนนะได้มาช่วยให้ค่าอาหารให้ค่า
ครับ
การศึกษาน้องๆก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกันวันนี้ขอบคุณมากจริงครับขอให้บุญทั้งหลายนะครับสะท้อนย้อนกลับไปทุกคนนะครับให้มีความสุขมากๆนะครับที่สิ่งใดก็สมความปรารถนา
ถูกต้องครับผม
เย้
ทุกอย่างครับผม
ครับปรบมือกับต้นหน่อยนะครับ
ครับผม
นี่คือคำพูดจากใจนะครับ
ครับ
ของชายหนุ่มคนนี้เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งนักร้องนะครับเยอะแยะมากมายถ่ายรูปคู่กันหน่อยถ่ายรูปคู่กันครับผม
ครับ
ต้นตรงกลางเลยนะครับตากล้องสั่งมานะฮะ
ครับผม
นี่คือ คนที่หน้าตานะครับยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอมไปด้วยบุญนะครับขอให้กุศลผลบุญครั้งนี้สะท้อนกลับไปยังตัวท่านหมื่นเท่าพันเท่า
ใช่แล้วนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะคะใครที่มาร่วมทำบุญในวันนี้
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับผม เอาละครับ และสำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปยอดของกิจกรรมครั้งนี้
ค่ะ
Smart Charity นะครับ
ได้เลย ประมาณ 4,870,000ออกเยอะไป
ครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นเงินกีบมากกว่านะฮะ
อันนี้ ที่เหลือตอนจะมอบเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมวันนี้ก็
ครับผมงานนี้ต้องขอเชิญน้องปั๊มด้วย
น้องปั๊มน้องปั๊ม
ขึ้นมาเลยค่ะน้องปั๊มค่ะ
น้องปั๊มออกแนวสบายนะเนี่ย ออกแนวชิลมาก
ครับผม
คนนั่งตักอากาศกันอบอ้าวมาก ฮะ อันนี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาครับผมตั้งเลยครับ
ครับผม
จริงๆเดี๋ยวเราจะอยู่กันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อ๋อ
ทัวร์คลื่นวิทยุชาวเชียงใหม่ใครอยากมาปะกันก็ติดตามกันเราได้ปะกันได้นะครับ
ครับผม ก็ไปป้ากันได้ นะครับนี่ถามถึงผลงานนะครับตอนนี้เป็นละครอะไรไหม
นี่ครับนี่เลย
ฮะบอกไปแล้วครับ
อ้าวบอกไปแล้วเหรอ
<laughs> ตอนเอง
เศรษฐีข้างเขียง
ครับ
จบไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
1 ปีที่แล้ว
อันนี้เล่าเท้าความให้ฟังเท้าความให้ฟังก่อน
เท้าความไม่การว่า1ปีที่แล้วนี่ผมไม่
มีเศรษฐีข้างเคียง
มีเศรษฐีข้างเคียง
ค่ะ
นี่ขำดีเลยนะ
ปัจจุบันนี้
ไม่ไปขำพรุ่งนี้เลยพี่ปัจจุบันนี้คือละครนี่ขอพักไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือผมตั้งใจทำงานเพลงมากว่าตอนนี้คือว่ามีอัลบั้มครับต้นปีหน้า
ฮะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับอุดหนุนของจริงนะครับผมจะรวบรวมซิงเกิลของผมมาเป็นอัลบั้มครับตอนนี้
ค่ะ
โอ้นี่
ก็เป็น
สะสมมา8 ปีแล้วนะคะเพิ่งจะได้ทำอัลบั้ม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
นานไป1ปีพอ
นะฮะ
คือตอนนี้ผมกำลังจะทำอยู่แล้วก็พยายามทยอยปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันเรื่อยๆนะครับก็ล่าสุดนี้คือเป็นเพลงแรกเลยนะอัลบั้ม 2รสชาติความรักไงก็
ค่ะ
ครับ
ฝากชาวเชียงใหม่ทุกคนนะครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือเด็กเหนือคนนี้ตาดำๆผมน่าสงสารจริง ชอบก็ช่วยเปิดเพลงนี้ได้ขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับดีครับผมชอบ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ในอนาคตจะมีมา featuring กันไหมกับสองคนนี้มีมาทำโปร
อ่า
featuring เรื่อง
เจกต์
ออกงานด้วยกันบ่อย
เพลงหรือว่า featuring อะไรครับ
เรื่องตีเทนนิสมั้งครับ
อ๋อครับผม
เพลง
ช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ผม featuring กับผู้ชายด้วยกันเลยครับผมขอร้อง
ครับ มันจะดูเฮ้ยเรื่อง
ผมกำลังย่ำแย่เรื่องนี้มากตอนนี้ฮะ
เพลงครับพูดถึงเรื่องเพลงไปคิดเรื่อง
เอาล่ะครับ
ครับผมมีไหมในอนาคตจะ
อะไร
mixing กันเองวะ
มีไหมมีคุยกันไหมวะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าจะให้มาเป็นอัลบั้มเนี่ยมันก็ต้องดูบางที
ใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเกิดออกไปแล้วมันขายไม่ได้เลยไม่รู้จะออกไปทำไม
โอ้โห
นั่นเลยฮะ
ถามจริงๆว่าถ้าเกิดสองคนที่ออกเทปคู่กันพวกเราจะซื้อไหม เห็นไหมครับ
โอเคงั้นซื้อตอนนี้ก่อน ของตอนนี้ฮะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ครับผม
ปั๊มเลยนะเหลือทางให้ลืม
ไม่ใช่ครับระยะห่าง
อ๋อเลย เหลือทางให้ลืมซิงเกิลแรกไง
นี่ก็ลืมเพลงของตัวเองเลย
ระยะห่างซิงเกิล2นี่
ไม่ได้ลืมผมให้เขาพูด
อ๋อจ้ามา featuring กันวันนี้
เดี๋ยวนี้
นะครับดูสองคนเขารักกันดีนะครับ
ก็ขอบคุณ
เข้าขากันโยนกันไปโยนกันมา
นั่นไง
เดี๋ยวคืนนี้มีได้กันล่ะ
นั่นไง
เราเล่นเราได้ไปกินข้าวร่วม
นั่นไง
ด้วยกัน
กัน
มื้ออาหารมื้อใหญ่ๆแบบนี้
แต่อย่าได้สาวคนเดียวกันก็โอเค
วันนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณ SmartRadio นิดนึงดีกว่านะที่
ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
กับพวกเราร่วมกันนะปั๊มขอบคุณหน่อย
ครับ ก็สำหรับพวกพี่ๆ SmartRadio นะผมก็ขอขอบคุณมากนะแล้วก็
ครับผม
ขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยพวกพี่ๆเขาประมูลของแล้วก็เอาเงินไป
ครับ
เขาเรียกว่าบริจาคทำบุญอะไรอย่างนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้พวก
บริจาค ครับ
ครับ
พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนครับผมขอบคุณ
โอ้ตายแล้ว
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะค
ขอ
นะ
ะ
ให้พี่ๆทุกคนนะฮะรวมถึงดีเจผู้จัดคนจัดทุกอย่างนะฮะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
มีความสุขมากๆแล้วกันนะฮะผมเงินเดือนขึ้นทุกคนนะ
ครับผม
ได้คนไปแล้วก็
วันนี้ผู้บริหารผมก็มาด้วยพูดเยอะๆครับตรงจุดนี้ครับผม
โอ้ครับ เอาละครับผม
ค่ะ
ขอบคุณผู้บริหารด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคนทุกคนในวันนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของพวกเราหรือว่าเป็นใครก็ตามที่เดินผ่านเข้ามาแล้วก็มาหยุดฟังเพลงของพวกเรานะครับวันนี้ก็
ครับผม ครับ
พวกเราชาวเหนือนะก็ฝาก
ครับ
ขอบคุณด้วยแล้วกันก็ฝากติดตามผลงานคนเหนือด้วยกันแล้วกันนะครับรสชาติความรักกับระยะห่างนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ต้องฮะ
ตอนนี้ขออนุญาตแจ้งยอดเงินบริจาคสักนิดนึงนะคะตอนนี้
โอ้โห ยัง
ยอดของเราอยู่ที่ 76,672 บาทนะคะ
โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ใครจะสามารถบริจาคเพิ่มเติมได้นะคะ เชิญได้ที่เต็นท์ข้างเวทีเลยนะคะ
ใช่
ครับผมต้นปั๊มมีอะไรจะสนใจไหมครับ
ค่ะ
เพิ่มมา
อะไรหมายความว่าอะไรมีอะไรจะสนใจ
นิดนึง
มีอะไรจะสนใจบริจาคพวกเราไหมครับสักนิดหน่อยแล้วแต่นะครับ
อ๋อ ได้ครับผมเมื่อกี้ผมบริจาคร้านไอติมไปแล้วฮะ
ก็พูด นั่นไงล่ะนะครับ
เดี๋ยวผมไปหยิบตังค์ในกระเป๋ามารอก่อนครับ
จริงเหรอ
รอตรงนี้
ค่ะ
อันนี้พูดจริงๆเหรอ
โอ้โหขึ้นรถปุ๊บ
ใคร
รอเล่นครับรอเล่น
นะครับ
ใจผมอยากจะควักให้สัก20,000
โอ้ยแล้วเป็นไงล่ะคะ
แต่ตอนนี้พอดีกระเป๋าตังค์มันอยู่ไหนไม่รู้
นั่นไงล่ะ
อยู่ที่ผู้จัดการไงคะ
อะไรนะครับ
เห็นเดินไปเดินมาแถวนี้
ผู้จัดการก็ไม่มีใช่ไหม
ใช่
อยู่ไหนไม่รู้แล้วหาย
อันนี้เงินกันแยกกันใช้ด้วยนะฮะ
จริงๆโอ้ยแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วครับ
ตอนนี้กล่องของเรากำลังเดิน รับบริจาคเพิ่มเติมได้นะค
ใช่ฮะ
นะครับเพื่อน้องๆนะครับโรงเรียนบ้านกิ่วเสือนะ
ะ
5บาท 10
ครับที่อำเภอ
ค่ะ
บาท 100นะฮะแล้วแต่ศรัทธานะครับ
สม
เพราะบาทหนึ่งก็ยังได้บาทหนึ่งก็ยังดีเลยนะ
นะครับ ถูกต้อง
ใช่
บาทหนึ่ง 10 คนก็10 บาท
บาทหนึ่ง
76,672
ใช่ 100 คน 100 บาทถ้า1,000
ถ้า 100 คนก็ 100 บาท
คน
ก็1,000 บาทถ้าพอแล้วพอแล้ว
เพราะเดี๋ยวคืนนี้เราจะปิดยอดแล้วนะคะ
ไอ้เยอะ
ตอนนี้เนี่ยผอ.จากโรงเรียนบ้านกิ่วเสือนะคะ
ครับผม
มารับมอบเองที่นี่เลย
ถูกต้องนะครับแล้วก็มีน้องๆนะครับวันนี้มาแสดงการแสดงด้วยน่ารัก
ค่ะ
สวัสดีผอครับสวัสดีครับ
มากๆครับผมผอ.วัยรุ่นมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผอไปทำสีผมเนี่ย
ผอ. บ้าอะไรหรอ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มันแบบ
ผออยู่ไหนครับ
จะปิดยอดแล้วจ้า
นี่ เอาละครับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับในการร่วมบริจาค
พออะไรหัวทองฟันขนาดนั้น
นะฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวดูนะครับผอ.ยิ่งกว่านี้อีกครับผม
จี๊ดจี๊ด
นะครับ
Smart Radio โว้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 
ครับผม นะกิจกรรมครั้งนี้นะครับเราก็จัดขึ้นนะครับเพื่อร่วมบริจาคให้กับน้องๆนะครับโรงเรียนบ้านกิ่วเสือนะครับ Smart Charity ดนตรีนี้เพื่อน้อง
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับศิลปินทุกท่านเลยนะครับรวมถึงต้นกับปั๊มวันนี้นะครับ
ครับยินดีมากครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าไม่มี
เห็นพี่คนนี้แล้วนึกถึงน้ำแข็ง
ทำไมฮะ
ดูผมสิครับ
ครับผม
น้ำแข็ง
เหมือนน้ำแข็งมากเลย
อันนี้เป็นน้ำแข็งแห้งแล้วกันนะครับ
อยู่ดีๆเขาทะลึ่งเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเองครับช่วยไม่ได้นะครับตอนมาผมยังสวยเก๋เลยนะครับ นี่ต้องพาเสียตังค์ทีมงานต้องหักรายได้ไปรีบอลให้เขาอีกเลยเนี่ย คิดดู
ผมชอบแนวทางของพี่เขามากเลยจริงๆแนวทางการแต่ง
ครับผม
แต่มันดีไม่ต้องเซ็ตผมนะ
ตัวฮะ
ครับ
มันคือแนวไหนรู้ไหมฮะ
แนวไหนครับต้น
แนวไหนวะเนี่ย
นั่นไงนะครับเขาแต่งตัวเขาเรียกว่าเป็นสไตล์แบบ
เด็กแนวเป็นเด็กแนว
ครับ
แนวไหนวะเนี่ย
ไม่มีสาเหตุครับผม
จริงๆนี่ถ้าผมใส่เสื้อคอนเซ็ปต์มานี่ผมมายืนข้างเขาได้เลย
ครับผม
ค่ะ
แนวเหมือนกัน
นะฮะ
อ่ะ
ช่วงนี้เราก็เป็นช่วงเวลาฆ่ากันนะครับดูแถวนี้
ครับ
<laughs> มีอะไรพูดได้ก็พูดกันไปก่อน
เอาเลย ครับผมวันนี้ก็ หลายคนฮะ
เฮ้ยนี่เราพูดถามต้อลดีกว่าล่าสุดถามจำได้ว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองนี่
อะไร มันมีของตัวเองก็ผ่านไปแล้วด้วยOne Night with วันธงชัยชื่อจริงผมนะครับ
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็ AF4 D Stage ก็เพิ่งผ่านไปเป็นรุ่น
ตอนนั้นทราบข่าวว่าคอนเสิร์ตใหญ่ของต้อลเนี่ย guest เยอะมาก
ก็มีพี่ป๊อตวอเตอร์ด็อกมีวาดูกิโซครับแล้วก็มีเพื่อนๆใน
ครับผม
AF4 นี่แหละครับผมรวมถึงเป็น guest กันก็สนุกสนานดีฮะ
นะครับ
AF4 ทุกคนก็โอ้โหมันมากวันนั้นนี่ซ้อมกันเป็นเดือนครับผม
ครับ นะฮะปั๊มแล้วครับเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองครับปั๊ม
ฮะ
ตอนนี้มินิคอนไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย
เน้นๆครับเน้นๆ
แต่คือ feel มันเหมือนกันเลยนะจริงๆ
ก็มันก็ไม่ต่างกันหรอกถูก
ครับผมนะฮะ
ก็แต่ว่าผมว่ามันก็ดีในอย่างหนึ่งคือได้แสดงความสามารถเต็มที่นะแล้วอย่างหนึ่งคือแฟนคลับก็แสงสีเสียงมันครบกว่า
ครับ ครับ อลังใช่ไหมอลังใช่ไหม
อลังกว่า
อลังกว่า เราสามารถที่จะอยากได้อะไรเราขอได้เต็มที่
ครับ
entertain ได้เต็มที่
อยากมีแดนเซอร์ก็ขอแดนเซอร์ได้
สวยๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
นี่ มาจากบ้านชู Academy Fantasia นี่เป็นซีซั่นที่8แล้ว
ครับ ครับนั่นครับผมวันนี้ 3 รอบแล้วครับคำถามนี้
เป็นไง จริงเหรอเฮ้ยอันนี้ผมจากใจเลยจากใจ
เป็นไงบ้าง
ปั๊มเพิ่งร้องไห้ไปเมื่อวาน
เลย
เช็ดเข่าซิกซิก
ปั๊มเพิ่งโอ้โหน้ำตาเช็ดหัวเข่าเลย
สาเหตุที่ปั๊มร้องไห้เพราะอะไรครับ
น้องยูกิเขาออกไปแล้ว
ใจเดียวกันเลยว่าปั๊มเอ้ยจริงๆเมื่อวานอยู่ที่บ้านใจสั่น
นะฮะ ผมว่าผู้ชายครึ่งประเทศร้องไห้
คือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกไอเนี่ยมันชงตั้งแต่เช้าแล้ว มันชงอยู่นั่นน่ะ
คือจริงๆมันเป็นเบื้องลึกในจิตใจเฮ้ยความจริงผมไม่ได้ดูเมื่อวานนะผมเพิ่งมารู้ตอนเช้า
มาดูรีรันนะ
ก็มีการสะเทือนใจเล็กน้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนเขาเชียร์
ครับผม ใช่
ทุกคนแหละแหมไม่ใช่น้องยูกิคนเดียว
จริงๆนะฮะ
นะครับผม
ก็เป็นยังไงน้องซีซั่นนี้ ถามตามความรู้สึกเอารวมๆภาพรวมทั้งหมด
ภาพรวมปีนี้คือผมว่ากระแสโอเคดีมากเพราะว่าหลายๆคนเก่งมีความสามารถ
ครับผม
ร้องเพลงดีหน้าตาดีนะครับผมว่า
ครับ
ผมรุ่นผมมาไปแล้วล่ะรุ่นนี้มาฮะ
เฮ้ย บ้าแล้วเราก็ยังรักษาคุณภาพไว้ได้อยู่
หมดก่อน
ฮะ
หมดละจะหมดสัญญาแล้ว
ฮะปั๊มเป็นไงบ้างสำหรับซีซั่นนี้
อย่าถามผมเลยครับ
ทำไมครับ
ก็คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ดูจริงจังผมดูคนเดียวครับ
เห็นไหมนี่เขาพูดเขาเองนะครับเราก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทำไมเมื่อวานปั๊มสะเทือนใจ
ก็ดูปุ๊บแล้วก็โอเคก็ดูเสร็จก็คนอื่นไม่ได้สนใจผมก็กลับอะไรเงี้ย
ครับ
เกิดมาดูทีใครออกปุ๊บก็ดูคนเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูแล้วก็นี่ก็กลับไม่ตั้งใจไม่ดูแล้วครับ
ยาวเลย
ปั๊มเขาชอบแนวนี้ยูกิอย่างนี้
เราเล่นนะเราเล่น
ROE อย่างนี้
ไอ้บ้า
นะครับก็ดีนะครับเรา
นี่รู้แสดงว่าดูนะเนี่ย
ฮะ
นะฮะ
เขาเห็นเขาพูดกันมันคืออะไรก็ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเหรอ
ยี่ห้อไอติมยี่ห้อไอติมวันหลังซื้อมาเลียดิ
อ๋อ โอเคโอเค
ต้อง
บ้า ไม่ดีมั้งอ่ะ
ดีวันหลังเชื่อเผื่อผมก็สองแท่ง
โอเค
นะครับผมก็ชอบมันมียี่ห้อขายคู่กัน
ครับ อะไรฮะ
มิยาบิ
อ๋อมี
เป็นไอติมหลอด
อันนี้ มันเอาไม่ใช่แบบว่าอาหารที่มันกินกับเครื่องญี่ปุ่นเหรอ
อะไรครับนั่นวาซาบิ
วาซาบิ โอ้เงียบเลยไปเลยไม่เล่นแล้ว
เราดูยอดเลยดีกว่านะครับ
มาเลยดีกว่า
ยอดเดี๋ยวเรารอ ลุ้นพร้อมกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีคุณเนี่ยบริจาคเข้ามาเพิ่มเติม
ครับผม เพิ่มเติม
ค่ะเดี๋ยวเราจะทราบพร้อมกันบนเวทีแห่งนี้นะคะว่าได้ยอดเท่าไหร่
โอ้โหสุดยอดมากจริง
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับเราใช้ระบบคอมพิวเตอร์
ตื่นเต้นอะไรคะต้อม
ตื่นเต้นแล้วเพราะว่ามีคนใจบุญไงบริจาคเพิ่มเติม่
ใช ค่ะเดี๋ยวต้นจะมอบให้อีก
นะฮะ
10,000 บาทนะคะ เย
อะไร
้
นะครับตอนนี้นะครับแฟนคลับก็ถ่ายรูปนะครับหนุ่มๆเล่นกันไปก่อนนะครับเห็นไหมครับไฟเราแดงเลยทีเดียวนะครับ
ผมว่า
หน้าแดงเลยตอนนี้
นะอายแล้วสิอายแล้วสิ
อารมณ์เหมือนอยู่ในตู้ซาวน่าไงไม่รู้เนี่ยไฟมันแบบว่าส่องร้อนมาก
ดีดี
นี่เหงื่อจากตอนแรกๆร้องเพลงเหงื่อออกตอนนี้ไม่ออกแล้วครับ
ทำไมล่ะครับ
มันหมดไปแล้วครับ
ออกจนหมดแล้วนะครับสำหรับเหงื่อของน้องๆนะฮะ
ค่ะอันนี้คือเดี๋ยวเราจะสรุปยอดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับ
นะ จริงๆแล้วเมื่อกี้นี่ผมเสียดายมาก
ทำไมครับผม
อยากจะมายืนอยู่ขอบเวทีก่อนที่ปั๊มจะร้อง
ทำไมอ่ะ
นะ
เข้าใจเข้าใจ
ฮะ
ตอนแรกๆเนี่ยผมตั้งใจจะมาประมูลให้
เข้าใจเข้าใจ
อะไรครับ
กับ โอลิฟเลยนะฮะ
โอลิฟอะไรครับ
ทำไมไม่เรียกผมนะฮะ
ครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบทางนี้
ไม่งั้นยอดประมูลอาจจะเพิ่มขึ้นมาสัก 50,000 ไม่ผมถ่ายเขา
นั่นไงล่ะ <laughs> นะครับก็ไม่รู้ว่าชอบทางนี้กันไม่งั้นก็เรียกมาแล้ว
รู้ไหมครับเขาร้องเพลงอะไรเนี่ยพูดถึงเขาเนี่ย
อะไรสอดสอดอะไรสอดอ๋อโสด
โสดครับโสด
โสดโสดโสด
สอดนั้นมันไม่ใช่แล้วครับผมฮะ
อ๋อเหรอฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรา
สอดนั้นมันออกแนวอื่นแล้วครับ
เข้าสู่พิธีการของเรากันดีกว่านะคะ
ครับ
ได้ครับผม
ค่ะขอกราบเรียนเชิญผู้อำนวยการสถานีวิทยุสทร11จังหวัดเชียงใหม่ค่ะนาวาตรีชวลิตอมราภรณ์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
อมราพร วันนี้ท่านผอ.ของเรามาด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผอ.จะเป็นคนมอบยอดเงินทั้งหมดนะครับเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยบริจาคมาทั้งหมดได้ยอดเท่าไหร่นะครับ ให้กับท่านผอ.นะครับโรงเรียนบ้านกิ่วเสืออำเภอเสมิงนะครับเดี๋ยวเชิญท่านผอ.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ของสทรก่อนนะครับนี่คือท่านผอ.ชวลิตอมราพรนะครับผอ.สทร 11จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีฮะ
ค่ะอันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกิ่วเสือค่ะผอ.สงวนศักดิ์ปันใจแก้วค่ะ
ขึ้นมารับมอบนะครับท่านผอ.โรงเรียนทางนี้เลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวให้สองหนุ่มเยืนตรงกลาง
ค่ะ ขอเชิญเด็กๆโรงเรียนบ้านกิ่วเสือนะคะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
น้องๆจากโรงเรียนบ้านกิ่วเสือนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับทั้งปั๊มทั้งต้นนี่นะฮะเราจะเอาเงินไปให้มอบให้กับน้องๆเหล่านี้
มาเลยค่ะ
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลยลูก
มาเลยค่ะลูก
นะครับ
เถิบมาลูกมา
นี่นะครับ
น่ารักอ่ะ
เป็นชุดที่น้องๆใส่เต้น cover เพลง Girl Generation นั่นเองนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วล่ะครับ
คุกเข่าคุกเข่าลูกคุกเข่า
อันดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญพี่ปราณีนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัท
ครับผม
Smartbomb จำกัดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดป้ายพร้อมกันขอกราบเรียนเชิญพี่ปราณีค่ะ
ครับผม เราจะมารอลุ้นพร้อมกันนะครับว่ายอดบริจาคกับงานครั้งนี้นะครับ Smart Charity ดนตรีนี้เพื่อน้องนะครับมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านกิ่วเสือเท่าไหร่นะครับตอนนี้เหมือนเกมโชว์นะครับเราจะพลิกแผ่นป้ายนับ1นับ2และนับ3ครับ
ค่ะ เย้
เปิดครับ โอ้โห เลขสวยมากเลขสวยมากครับยอดเงินรวมบริจาคทั้งหมดให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านกิ่วเสือ 77,777 บาท
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับแรงน้ำใจนะครับและก็ศรัทธาจากทุกท่านนะครับที่ทำให้ยอดของเราเนี่ยสูงถึง 77,777 บาทนะครับ
ขอป้ายอยู่ตรงกลางนะคะ ป้ายอยู่ตรงกลางนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ Smart Charity ดนตรีนี้เพื่อน้องนะคะนำเงินทั้งหมดเนี่ยจะไปสมทบทุนปรับปรุงห้องสมุดนะคะ แล้วก็สนามเด็กเล่นให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านกิ่วเสือค่ะ งานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างโครงการ NimCity Daily ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นค่ะ โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปานะคะ โทร 053 371 ตอง 9 นะคะ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีอมรันส์คอสเมติกนะคะ เวชสำอางอันดับหนึ่ง จากประเทศเกาหลีนะคะ และก็ร้าน Open Mind ดิมาร์ซอยสุขเกษมค่ะ True Move นะคะ True Online ผู้นำชีวิต High Speed Internet นะคะ เริ่มต้นที่ 699 บาทค่ะ
ครับผมโอเคตอนนี้นะครับต้นกับปั๊มคงจะต้องไปทำธุระต่อนะครับขอบคุณต้นกับปั๊มแอฟด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับที่วันนี้มาร่วมทำบุญกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนต่อนะคะ โรงแรมอมราท่าแพค่ะ
ครับผม
053